ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ตู้พาทุกคนมาอยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยและบรรยากาศข้างหลังณตอนนี้ก็เป็นน้ำตกชั้นที่สองนะทุกคน นี่ วิวประมาณนี้เลยทุกคน นี่มุมที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ กับบรรยากาศน้ำตก สวัสดีทุกคน ตอนนี้ตู้พาทุกคนมาน้ำตกเจ็ดสาวน้อย และนี่คือบริเวณทางเข้า เราจะมาชำระเงินค่าเข้าคนละ สามสิบบาท นี่ด้านหน้านี้ก็คือลานจอดรถทุกคน กว้างนะ มีลงไปด้านข้างข้างล่างนู้นอีก ก็มีร้านค้าขายของ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณสัก กี่โมงนะ เก้าโมง เนี่ยทุกคนเวลา จะเก้าโมงเช้า แต่ว่าอากาศดี มาก
จะเป็นการกิ้งลงมาเร็ว
<laughs> ชั้นหนึ่งก็สวยแล้ว ชั้นหนึ่งก็สวยแล้วเนี่ย จริงๆแหละ ว้าว อุ้ย
เอ้ยสวยมากเลยทุกคนเงยหน้ามา ตู้มาทางนี้
ชั้นนี้ก็ เราเพิ่งเดินเข้ามาจาก
เอาข้างหลังเอาข้างหลัง
มุมซื้อบัตรนะทุกคน ก็มาสะดุดที่มุมนี้แล้วก็เนี่ย แต่ละคนก็ได้หยุดถ่ายรูปกันอย่างเงี้ย
อยาก
เนี่ยทุกคนแล้วเขาก็จะมีบอกว่าเนี่ยเราเดินไปตามทางอย่างนี้นะทุกคน เนี่ยเราเดินมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็จะเป็นขึ้นไปอีกแต่ละชั้นแต่ละชั้น เราก็ เพิ่งจะเข้ามาเข้ามาถึงก็เป็นชั้นที่สองเลย ก็เนี่ย บรรยากาศแก๊งเราก็ เพิ่งตายหยีก็ ถ่ายรูปกันก่อนแล้วนะ ก็ มาถึงเราก็เจอจุดนี้เลย รู้สึกว่าตรงนู้น ตรงนู้นเลยนะ จะเป็นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองหรือเปล่า เพราะเขาเขียนว่าชั้นที่หนึ่งให้เดินขึ้นไป แต่เมื่อกี้พอตู้ออกมาจากเนี่ยตรงตรงเนี้ย ทุกคนเดินลงบันไดลงมาเนี่ย จากตรงที่เราซื้อบัตรเนี่ย ก็เขาก็เขียนป้ายแล้วว่าชั้นที่สองก็คือตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตู้ก็ไม่มั่นใจว่าข้างบนจะเป็นยังไง แต่ณวันนี้ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศน้ำ อันนี้คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยชั้นที่สอง ที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะทุกคน กับอากาศเวลานี้ เก้าโมงเช้า นี่ทุกคน เดี๋ยวจะลองพาทุกคน รับชม บรรยากาศของน้ำตกไปเรื่อยๆแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนาะ ว่าเป็นยังไง นี่มีปลาว่ายอยู่นะทุกคนแต่ว่า อาจจะ มองเห็นไม่ชัดหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน คลิปวิดีโอตอนนี้เพราะว่าเราถ่ายจากกล้องมือถือนะทุกคน พยายามจะจับภาพ ธรรมชาติในนี้ให้ทุกคนดู ต้นไม้เนี่ยธรรมชาติมากเลยทุกคน เห็นไหม ไปทุกคนเดี๋ยวตู้พาไปชมชั้นต่อๆไปว่าเป็นยังไงตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยสำหรับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ไป อันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างที่เราเดินจาก
ชั้นสอง
ชั้นสอง ขึ้นไปชั้นสาม นี่ นี่ก็น้ำตกอีกระหว่างทางเดินขึ้นไป เรื่อยๆ บรรยากาศระหว่างทางก็จะประมาณนี้ ว้าว นี่ มุมนี้ยังสวยเลยทุกคน นี่คือขนาดระหว่างเดินทาง ชั้น สองขึ้นไปชั้นสาม ยังเป็นน้ำตกอย่างนี้เลยทุกคนดูดิ เนี่ยแล้วแต่ต้นไม้แต่ละต้นเขาจะมีบอกด้วยทุกคนอย่างต้นเนี้ยคือต้นมะเดื่อ อุทุมพรนี่ก็คือต้นนี้ บรรยากาศ นี่ทุกคน เรา มาดูดิว่าน้ำใสๆในน้ำจุดนี้ ใสขนาดไหน นี่เพิ่งจะชั้นสองขึ้นชั้นสามแล้วนะทุกคนเนี่ยดูความใสของน้ำ เนี่ยระหว่างทางเขาก็จะมีบอกหมดว่า อยู่จุดไหนเดินไปตรงไหนบริเวณไหนห้ามเล่น เขาก็จะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิต เป็นจุดๆเพื่อเป็น safety กับนักท่องเที่ยว นี่เห็นปลาไหม ปลาเยอะด้วยนะเอาจริงแต่กล้องเพิ่งจะจับได้จุดนี้แหละ ถ่ายรูปกันอีกแล้วแก๊งเรา ถ่ายไปเดินไปไม่ถึงสักที บรรยากาศระหว่างทาง ตรงนู้นก็น้ำตก
เขาเขาเขาเหมือนพวกแบบไอ้นั่นน่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามาเราก็ถือน้ำกันมาด้วยทุกคน
อันนี้เขาเหมือนทางลง
นี่ ถือน้ำถือขนมมานิดหน่อย เราก็ไม่เคยมากันเหมือนกัน เราก็เลยไม่รู้ว่า มันเดินไกลแค่ไหนก็เลยพกน้ำไว้ก่อน เขาอนุญาตให้นำขนมนำของกินนำน้ำนำอะไรเงี้ยเข้าได้นะทุกคน ดูความใส อ๋อ จริงๆ คือเราเดินมาเนี่ยแต่ละจุดมันเป็นชั้นชั้นหนึ่งแล้วทุกคน ความที่ตู้ไม่เคยมาขออภัยจริง อันนั้นน่าจะชั้นสาม อันเนี้ยน่าจะชั้นสี่ น้ำตกจุดเนี้ยน่าจะชั้นสี่ เพราะเขามีป้ายบอกว่าถ้าเดินขึ้นไปอีกเนี่ยเป็นชั้นที่ห้าถึงเจ็ด หรือว่าเราจะแยกตัวเดินขึ้นกับลานจอดรถเราไม่ไปต่อแล้วไม่ไหวแล้วก็ได้ อ๋อ อันนี้คือชั้นที่สี่
ชั้นที่สี่ชื่อว่ายางนา
อ๋อเขาจะมีชื่อประจำชั้นด้วย
นี่ไงสาวน้อยสี่ยางนา ชาแนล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 
โอ้ สวยจังเลย
โน่ เฮ้ยมาถ่าย โตโต้มาถ่ายรูป
ไปไปทุกคนเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อน แหมเก็บเก็บให้ดูบรรยากาศว่าเวลานักท่องเที่ยวมามีความสุขขนาดไหน นี่ดูท่าเขา
ไหน
คุณแคป
ทำตรงหลัง
นี่ทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเจอชั้นต่อๆไปค่ะ และจุดนี้ และจุดนี้คือน้ำตกชั้นที่ห้าทุกคน สาวน้อยชั้นห้าชื่อว่ามะแฟน
ไปดีกว่า
นี่ชั้นที่ห้า บรรยากาศ นี่ที่เราเดินมาผ่านมาเมื่อสักครู่ สองสาวแม่ลูก ขอถ่ายรูปอีกสักนิดนะ นี่ นี่คือชั้นที่ห้า ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกชั้นที่ห้า น้ำตกเจ็ดสาวน้อย จังหวัดสระบุรีนะทุกคน
อ๋อตัวเองพอถึงชั้นเจ็ดเสร็จเขาจะมีเขาจะมีไปมีเป็นน้ำตกสิริภพกับน้ำตกเกาะสีชังเห็นไหม
อืม ผังบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตอนนี้ที่เราอยู่คือ ชั้นห้า
ค่ะ
จะไปชั้นหก นี่ชั้นห้า ซื้อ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  เราไปชั้นต่อไปกันดีกว่าทุกคน เนี่ยทุกคนและตอนนี้เราก็กลับมานั่งพักกันที่ประมาณชั้นที่สี่ ชั้นที่เขาอนุญาตให้เล่นน้ำนะ ทุกคนสังเกตมุมขวาไหมเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เขาจะมีนั่งประจำจุด พอเราเดินย้อนลงมาปั๊บเนี่ยเราก็จะมีได้เห็นเลยว่ามีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเดินขึ้นไป เพราะเขาจะมีจุดเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นจุดๆเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว มีอุปกรณ์คอยช่วยเหลือ เป็นจุดๆเช่นกัน ตอนนี้เราก็เลยไม่ขึ้นไปแล้วนะทุกคน เราย้อนมานั่งชั้นสี่ บรรยากาศก็ชิลๆ นั่งฟังน้ำตก ตกลงมา นั่งฟังเสียงนก นั่งดูน้ำตกดูเด็กๆเล่นกันก็ บรรยากาศก็ดีไปอีกแบบทุกคน วันนี้ก็ จากที่รับชม ธรรมชาติที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย สัมผัสด้วยตัวเองก็สัมผัสได้ว่าวันเนี้ย อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากเลยทุกคน ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็ สายเขียวชอบธรรมชาติก็ แวะเข้ามา เที่ยวชมน้ำตก เจ็ดสาวน้อย มาใกล้ชิด ธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์กันนะทุกคน เมืองไทยเราเป็นเมืองสวยงาม น่าเที่ยวมากเลย มีอีกหลายที่ที่เรายังไม่ได้ไปกัน อย่างเช่นที่นี่สระบุรี น้ำตกเจ็ดสาวน้อย คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเข้าที่พักด้วย